ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชม มะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศเริ่มสุกแล้ว มะเขือเทศพันธุ์ราชินีค่ะ นี่ ปลูกไว้นิดหน่อยค่ะ วันนี้มันเริ่มสุกเริ่มแดงเยอะแล้ว ก็เลยจะมาเก็บแบบรอบนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปลูกไว้สัก20ต้นเห็นจะได้นะคะ พอได้กินค่ะปลอดสารนะคะเนี่ยปลอดสาร แต่มีใส่ปุ๋ยบ้าง แต่สารเคมีนี่คือแบบว่า ไม่ได้พ่นนะคะ พ่นแต่อะไรนะคะ พวกน้ำส้มสายชู ถ้ามีหนอนรบกวนนะคะพ่นบ้าง เหมือนผงชูรสอะไรเงี้ยค่ะ ยาชูกำลังนิดหน่อย เอ้ยไม่ใช่ เครื่องดื่มชูกำลัง <laughs> ยาชูกำลัง โอ้พระเจ้า นี่นะคะ มันเริ่มสุกแล้วค่ะ ก็เริ่มแบบ เก็บ เพราะว่าเดี๋ยว ถ้ารอให้มันสุกทั้งหมดมันคงจะแบบที่สุกก่อนคงจะร่วงอะค่ะ ต้องทยอยเก็บไปก่อน นี่นะคะ เฮ้ มะยงชิดก็ยังหลงเหลืออยู่บ้าง โอ้โห แต่กระรอกก็มากินกันแบบว่าสนุกเลย มีความสุขไปเลยกระรอก นี่ นี่ มะยงชิด นี่คือบ่อปลานะคะเนี่ย บ่อปลาเก่า แล้วมีปลาด้วย แต่มันเป็นปลาตัวเล็กๆละ เป็นปลาซิว ไปจับมาจากร่องสวน นี่นะคะ มะเขือเทศ แดง เริ่มแดง เอ๊ะ เสียงกระดิ่งมาจากไหนนะ คุณก้าวแต้มใช่ไหม ก้าวแต้ม ก้าวแต้ม นั่นน่ะ ว่าแล้วก้าวแต้มแน่ๆเลย ก้าวแต้มใช่ไหม จ๊ะเอ๋ อ้าว ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป โอ้โห สุดยอดเลย เธออะ อ่ะหนีไปก่อนแล้ว เดี๋ยวถ่ายมะเขือเทศดูก่อน นู่นนู่นนู่นจะได้หมด ช่วยกันเก็บได้ไหมเนี่ย ช่วยเก็บมะเขือเทศได้ป่ะ ช่วยเก็บมะเขือเทศได้ไหมอ่ะเนี่ย โอ้โห นี่ แค่แบบ20สัก20ต้นได้อะค่ะ พอได้กิน พอได้แบบ เพราะว่าเยอะไปก็ไม่ได้ ไม่รู้เอาไปทำอะไร กิน ปลูกเล่นแค่แบบมันสวยงามดี <laughs> ชอบตรงที่มันลูกมัน สีสวย เอ๊ะ เดี๋ยว ขอเดินออกไปก่อน แต้มกลับแต้ม กลับบ้านแล้วเหรอ กลับบ้านแล้วเหรอ เฮ้ย นู่นอยู่นู่นละ โอ้โหไปไม่รอกันเลยอะ มาเร็วมานี่ก่อน มาเร็วมา อ่ะไม่สนใจแล้วไปเฉย เนี่ยนะคะ มะเขือเทศ อันนี้คือมะเขือไข่เต่า ว้าว นี่มะเขือไข่เต่า รอดพ้นมาจากหนอน บางต้นก็ได้ตายไป เพราะว่าหนอนรบกวนเหลือเกิน เอาไม่ไหว <laughs> โอเคค่ะ มีให้ชมแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ